ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างเชิด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ทีมงานมูลนิธิท่านดรกร Sukkasem นะครับ และวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่สวนตะเบ็ด สวนทุเรียนตะเบ็ดที่บ้านแก่งนะครับ และที่นี่ก็จะมีพี่ทูลเป็นผู้จัดการดูแลสวนอยู่ วันนี้เราก็จะมาปลูกมะยงชิดกันเนาะพี่ทูลเนาะ
ครับผม
ครับขั้นตอนปลูกมีอะไรบ้างครับ
ก็ม
เดี๋ยวี
มีขี้วัวแกบกับดินเราคลุกเคล้ากันก่อนครับก่อนที่จะเอาใส่หลุมครับ
ครับ
เราขุดหลุมเตรียมไว้
อ่าเดี๋ยว ครับแล้วก็
ห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็จะใช้ อาร์ ดี ปลูกเสร็จแล้ว อาร์ ดี ผสมน้ำลด
ครับ
ที่โคนต้นอีกทีนึงเนาะ
ครับครับผม
ครับเอาเดี๋ยวพี่ทูลจัดการปลูกนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีดินมีแกบ
มีดินเก็บ
แล้วก็ขี้งัวนะครับ
คลุกเคล้ากันไปครับ
ลอง คลุกเคล้าแล้วก็ลองที่ก้นก้นหลุม ครับ มะยงชิดเป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะ
น่าจะปลูกง่ายนะครับ
ครับ พื้นที่ ดินเหนียวดินอะไรก็ปลูกไม่ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ครับ
ครับ แต่ เราจะใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งดูแลนะครับด้วยการฉีดพ่น
ครับปลูกอะไรก็ได้ครับเราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วยดูแลครับมั่นใจได้เลยครับ
ครับ เราก็จะใช้หยอดไปที่โคนต้นมั่งนะครับ แล้วก็ฉีดพ่น
เดี๋ยวเอาดินใส่อีกหน่อย
ที่นี่เราก็จะให้ระบบน้ำเป็นสายยางครับ
ครับ แล้วเราจะมาเดินสายยางครับ
ต่อ ต่อจาก ทุเรียนมาเนาะ
ครับ
เราเอายองนี้แล้วเอาดินกบอีกทีนึงเนาะ
ครับ
ครับมะยงชิดครับ ดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ ปลูกง่ายครับปลูกไว้รับประทาน ตามสวนหรือตามข้างๆบ้าน ที่ว่างๆปลูกไว้รับประทาน มะยงชิด
ใส่รอบต้นไว้ก่อน กัน กันพัง เก็บไว้หน่อย เราจะ ใช้น้ำ อาดี ผสมน้ำ ราด รดไว้ครับ นิดเดียวครับ
ครับสาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่งหยอดไปที่โคนต้น จะทำให้ราก
เราเราจะหยอด เดือนละครั้งต่อไป ครั้งละหนึ่งซีซีนะครับ
ทำให้รากต้นไม้เราแข็งแรงนะครับ
แล้วเราจะมาติดตามดูว่า เดือนหนึ่งแตกต่างไปเท่าไหร่ครับ
ครับมะยงชิด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ที่สวนตะเบ็ดบ้านแก่ง วันนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสัก สิบห้าวันเราจะมาติดตาม ดูว่า มะยงชิดเรา จะใบ เขาจะเขียวอยู่หรือว่าเฉาลง ดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับปลูกใหม่
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ด็อกเตอร์กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี